คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe กับผมเอกภพ ใน เช้าวันพฤหัสที่ 23 มกราคม 2568 นะครับ ไม่ได้อัปเดต เรื่องราวหลายวันก็จะเล่าถึง การไปทริปดูงานนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยน ประสบการณ์การทำงานชุมชนกรุณากับเครือข่าย ทั่วประเทศนะครับที่ ตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเมื่อวันที่ 17 ถึง 19 มกราคมที่ผ่านมานะครับทริปดูงานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนะฮะ ความเข้มแข็งของชุมชนให้มี ศักยภาพ ในการดูแล ผู้ป่วยกลุ่ม ระยะยาวระยะท้ายนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะ มีวิธีการที่แตกต่างออกไป บางที่ก็จะ พัฒนากระบวนการชุมชนบางที่ไปพัฒนา อาสานักบริบาลนะครับ ในโปรแกรม Long Term Care ให้มีทักษะดูแล แบบประคับประคองมากขึ้น วางแผนดูแลล่วงหน้าเป็น ดูแลใจผู้ดูแลเป็นนะครับ บางพื้นที่ก็ไปทำงานในลักษณะการเชื่อมโยง ความร่วมมือเชื่อมโยงทรัพยากรในชุมชนเข้ากับ ระบบการดูแลสุขภาพชุมชนนะครับ สำหรับที่พะตงนี้ก็มีจุดเด่นก็คือรวมเอาทั้งสองอย่างนี้ร่วมกัน โดยมีฐานการวิจัยชุมชนนะฮะเป็น สำคัญ นะเพราะว่าจะพบในที่อื่นน้อยนะครับ เรื่องย่อของการเคลื่อนที่นี่ก็มาจาก การที่ตำบลพะตงนะฮะก็มีกระบวนการชุมชน เปิดร้าน Green Book Cafe นะครับ ก็เป็นร้านหนังสือ ที่ขายหนังสือหลากหลายแล้วก็มีพี่เช็คครับคุณดิเรกชัยชนะ เป็นเจ้าของร้านนะครับแล้วก็ ไปเจอกันที่ งาน Sacred Festival นะครับที่ เชียงดาวกับทางทีม Peaceful Death กับผมนะครับแล้วก็ได้ชวนกันแนะนำนะอยู่ในมีกิจกรรมอันหนึ่งเกมไพ่ไขชีวิตครับ พี่เช็คก็มาเจอนะแล้วก็ ขอเอานะเครื่องมือเอาการพูดคุยเรื่องชีวิตความตาย ไปคุยที่ร้านหนังสือนะครับก็ชวน คุณสุคนชัยชนะนะพี่สาวชื่อเล่นพี่แจดนะครับซึ่งเป็นผอ.รพสต.มาเล่นด้วยนะครับ ก็เกิดวงคุยเล็กๆครับจากเกมไพ่ไขชีวิต คุยกันเรื่อง ความเจ็บป่วยระบบการดูแล แล้วก็การตายในทัศนคติของแต่ละคน พี่แจดก็เจอมีโจทย์อยู่แถวๆนั้นนะครับว่า เนี่ยจะต้องทำแผนดูแลล่วงหน้าในผู้สูงอายุให้ได้เป้านะแต่ว่ามันยากนะครับก็เลย เห็นกระบวนการพูดคุยอันนี้แล้วก็รู้สึกว่าการพูดคุยมันง่ายขึ้นการทำแผนดูแลล่วงหน้าเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยเกิด เรียกว่าการเคลื่อนชุมชนนะฮะ community mobilization นะครับทำให้รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับ ยิ่งพี่แจดนี่เป็นผอ.รพสต.ก็ มีเครือข่ายอาสาสมัครนะฮะทั้งอสม.แล้วก็ที่ไม่ใช่อสม.อยู่ในเครือข่ายของสอน.สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ พะตงนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับก็เลย เริ่มจากจุดนั้นแล้วก็สร้าง นะกระบวนการ ฝึกอบรมนะครับ ทักษะ ให้อาสาสมัครและก็เจ้าหน้าที่ของ สถานีอนามัยนะฮะทุกคนเลยได้มีทักษะเรื่องนี้เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไปใช้ในการดูแลครอบครัว แล้วก็เข้าใจว่า เนี่ยต่อไปนะครับ สถานีอนามัยพะตงก็จะ เอาจริงเอาจังกับการดูแลแบบประคับประคองใน ระบบบริการปฐมภูมิมากขึ้นนะครับ ก็ อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวแรกๆนะครับ การทำงานก็จะทำควบคู่ไปกับ การวิจัยชุมชนนะครับก็คือมันมีการเก็บข้อมูลนะว่าเนี่ยอาสามาเรียนรู้แล้วนะเกิดผลอย่างไรนะความรู้ทักษะเพิ่มขึ้นไหม ต้องการอะไรอีกนะครับในการพัฒนาความร่วมมือต่อไป ปรากฏว่าจากการ เรียนรู้นะฮะประเมินอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ5ปี ก็พบความช่องว่างนะครับในชุมชนที่สำคัญว่า ผู้ป่วยเองเนี่ยเมื่อมีความรู้มากขึ้นแล้ว แต่ว่าก็จะยังมีปัญหาในการเข้าถึงบริการ แบบประคับประคอง ในการบริบาลต่อเนื่องนะครับอยู่3ประเด็นด้วยกัน ก็คืออันแรกนะครับ การขนส่งนะฮะการเดินทาง พาผู้ป่วยไปหาหมอนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยระยะท้ายแต่ว่าทุกกลุ่มนะฮะ เจอปัญหาเดียวกันหมดเลย แล้วก็ต้องการ ระบบ แชร์การขนส่งสาธารณะนะครับที่ดีขึ้นกว่านี้ ถ้ามีนี่ก็จะดีเลยนะครับ อันที่2นะฮะที่เจอปัญหาก็คือ ช่องว่างในการหาคนดูแล นะฮะหา caregiver นะครับซึ่งจริงๆในพื้นที่ก็มี caregiver หรือ CG รับ นะฮะงานจากโปรแกรม Long Term Care อยู่ แต่ว่า CG ที่ชาวบ้านต้องการก็ อาจจะไม่ใช่แบบนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า CG ในโปรแกรมของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มันจะเป็นการดูแลระยะยาวจะมีผู้ป่วย ครอบครัวที่ต้องการการดูแลระยะสั้นนะครับช่วยเฝ้าไข้เฝ้าบ้านอยู่กับผู้ป่วยประมาณสัก นะครึ่งวันหรือค้างคืนหรือบางชั่วโมง อันนี้โปรแกรม Long Term Care ก็จะไม่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะถ้าจะจ่ายเงินนะฮะเป็นค่าบริการดูแล คิดอย่างไรก็ว่ามานะครับ เพื่อที่จะ ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลจาก CG ที่ผ่านการอบรม มีมาตรฐานจากกลุ่มเครือข่ายการดูแลนะฮะโดยเฉพาะจากรพ.สต.อันนี้ก็เป็นช่องนะครับในการสร้างอาชีพ สร้างโอกาสในการ ทำมาหากินใน แวดวงการดูแลหรือการบริบาลชุมชน ถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยนะฮะคุณค่าของการดูแลก็จะมีมากขึ้นนะครับเพราะว่า มันมีการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อาจจะจูงใจนะครับให้คนที่มองหา นะครับการพัฒนาฝีมือทักษะตัวเองเข้ามาในอุตสาหกรรมนะครับหรือว่านิเวศทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแล นะครับ อันนี้อันที่2แล้วก็สำหรับ ผู้ป่วยบางคนนะครับที่มี อะไรล่ะ มีรายได้ไม่ถึงนะครับ ก็สามารถที่จะได้รับการดูแลอันเนี้ยจากมติจากประชาคมว่า ถ้าใครที่มีรายได้น้อยนะครับก็สามารถที่จะได้รับการดูแล แบบเสียค่าใช้จ่ายน้อยหรือไม่เสียค่าใช้จ่ายได้นะครับ จากการออกแบบระบบอันนี้อันที่2นะครับ อันที่3ช่องว่างเกี่ยวกับว่า ผู้ป่วยอยากฟื้นนะครับสุขภาพแต่ว่าอาหารที่ถูกต้อง ตามหลักโภชนาการไม่ค่อยมี ลำบากเลยเอาจะทำยังไงล่ะอาหารที่ดีอยู่ที่ไหน แล้วอาหารที่ดีเนี่ยมันดีเฉพาะกลุ่มโรคด้วยนะครับ ก็คืออาหารดีสำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่เหมือนกับอาหารที่ดี สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ ต้องการข้อมูลต้องการร้านอาหาร ต้องการเมนูอาหารครับว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ไปซื้อได้ที่ไหนและทำอย่างไรอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ3ช่องว่างนี้มาจากการเก็บข้อมูลนะครับ ชุมชนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งรู้ ช่องว่างนะครับทีนี้จะทำยังไงที่จะตอบสนองช่องว่างเหล่านี้ล่ะนะครับก็ นำมาสู่การ สร้างความร่วมมือกับ หน่วยงานเอกชนในพื้นที่นะครับเพราะว่า ไองานนี้เนี่ยมันต้องการ แพลตฟอร์มในทาง ดิจิทัลนะครับเพื่อที่จะมาจับคู่ ความต้องการในการให้บริการและความต้องการในการรับการบริการนะครับ คุยกับทาง อะไรล่ะ ทาง หน่วยงานเอกชนในพื้นที่นะครับขอคนเขียนโปรแกรมนะฮะก็ไปถามครับ ว่าบริษัทต่างๆที่อยู่ในพื้นที่มีใครเขียนโปรแกรมเป็นบ้างนะครับ ถ้าไม่มีช่วยหาให้หน่อยได้ไหมก็ปรากฏว่าเจอนะครับเจอบริษัทที่เขายินดีครับที่จะให้ความช่วยเหลือในการสร้างแพลตฟอร์มแล้วมันก็ตอบโจทย์ การทำ CSR หรือว่าการคืนกำไรสู่สังคมพอดี นะครับตอบโจทย์ความยั่งยืนด้วยว่าสิ่งที่เราบริษัทต่างๆที่มาร่วมกันออกแบบนั้นเนี่ยครับ มันก็จะมีความยั่งยืนนะครับแล้วก็บริษัทก็ได้ ชื่อเสียงนะครับได้รับความ ไว้วางใจจากชุมชนด้วยอันนี้ตอบโจทย์กันทุกฝ่ายนะครับก็เลยเกิดมาเป็น สิ่งที่เรียกว่าพะตงสมาร์ทแคร์นะครับพะตงสมาร์ทแคร์ อันนี้แหละนะครับที่ เกิดขึ้นแล้วก็เป็นประเด็นที่เครือข่ายชุมชนกรุณา ไปศึกษาดูงานนะครับ นะเราก็จะใช้เวลานะฮะประมาณวัน2วันเนี่ยนะครับคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะ ทำไม ภาคเอกชนจึงเข้ามานะครับมีวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างไร แล้วการเติบโตของพะตงนะฮะจาก กระบวนการชุมชน1คนกลายเป็นการ เคลื่อนไหวนะครับ ของทั้งชุมชนได้อย่างไรของทั้งตำบลเลยนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้ ทีมอาสาสมัครนะครับก็มีกระบวนการเยอะแยะเลยนะครับ สามารถที่จะนำกิจกรรมการวางแผนดูแลล่วงหน้า สามารถที่จะคัดกรองผู้ป่วย ระยะท้ายระยะประคับประคองเข้าสู่ ระบบการบริการ ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชุมชนได้แล้วก็ติดตามเยี่ยมบ้านดูแลต่อเนื่องได้นะครับผู้ป่วยก็ได้รับ การบรรเทาปวดอาการรบกวนการดูแลทางมิติ จิตใจนะจิตวิญญาณที่บ้านเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่ นะ หลักประกันสุขภาพต้องการเห็นนะครับว่าการคุ้มครองความปลอดภัย ประกัน สุขภาวะทั่วหน้าใน จนถึงระยะท้ายของชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง ที่นี่นะครับ รวมทั้ง มีการ พัฒนาระบบไปด้วยนะครับนี้ไม่ใช่ระบบบริการเนาะซึ่งเขาก็พอจะมีช่องทาง พัฒนาอยู่แล้วจากการวิจัยแบบ ต่างๆนะครับอันนี้เป็นการพัฒนาระบบสุขภาพในชุมชนไปด้วยเลยนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือนี่แหละนะฮะระบบการวิจัยนะครับที่ใช้ความรู้ จาก หลักฐานมาพัฒนา ตอบโจทย์ความต้องการที่มีประสิทธิภาพนะครับอาจจะต้องลงทุนนะมีการลงทุนในกับงานวิจัยแต่ว่าเชื่อว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีประสิทธิภาพมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นดีๆทีเดียวนะครับ อีกจุดหนึ่งนะที่ พะตงนี้น่าสนใจก็คือว่าการวิจัย ที่เกิดขึ้นเนี้ยมันเป็นการวิจัยแบบมีส่วนร่วมนะครับก็คือ เชิญอาสาสมัครเชิญ CG นะครับคนในชุมชนมาร่วมกันออกแบบงานวิจัย ซึ่งกระบวนการออกแบบ กระบวนการเห็นข้อมูล กระบวนการนำเสนอข้อมูลนี่แหละครับมันสร้างความเป็นเจ้าของให้กับคนในพื้นที่นะครับ ว่าเนี่ยเรากำลังทำบ้านพะตงบ้านฉันนะฮะให้เข้มแข็งน่าอยู่ปลอดภัย นะสอดคล้องกับคำขวัญ พะตงบ้านฉันที่ทุกคนนะก็จะพูดคำนี้ออกมานะครับเป็นการสร้างความเป็นเจ้าของ ที่ทุกคนมีส่วนร่วม สร้างสรรค์ได้ในชุมชนนะครับก็เป็นอะไรที่ เครือข่ายก็ประทับใจนะครับจากแนวทางการเคลื่อนนะครับซึ่งมีพลัง ทั้งความรู้นะครับทั้งวัฒนธรรมเรื่องเล่า แล้วก็พลังที่เป็นทุนทางสังคมนะมาช่วยกัน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราได้ เข้าไปศึกษาดูงานแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชม ของเครือข่ายกระบวนการชุมชนทั่วประเทศนะครับ เราได้ฟังแล้วนะฮะก็แต่ละคนก็หยิบเอาเศษนะเอาเรื่องเล่านะครับที่เหมาะสมกับแต่ละคนไปใช้งาน หลายคนฟังแล้วก็รู้สึกว่าประเด็นนี้พื้นที่เราเนี่ยยังขาดอยู่นะหยิบเอาไปใช้ บางคน ฟังแล้วก็ท้อใจว่ามันติดขัด นะฮะเจอจุดติดขัดมากมายนะฮะอาสาก็ไม่มี ท้องถิ่นก็ไม่เข้าร่วมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะยากหน่อยแต่ว่าก็ได้กำลังใจจากพื้นที่ครับว่าการเคลื่อนชุมชนนี้ต้องเริ่มจากเล็กๆนะครับ แล้วก็สะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆอย่าท้อถอยนะครับแล้วก็อะไรที่ไม่สำเร็จก็เก็บมาเป็นบทเรียน กลับมาชาร์จแบตนะครับกับเครือข่ายดูพื้นที่อื่นๆว่าทำอย่างไรนะครับแล้วก็ เก็บเล็กผสมน้อยครับเก็บ best practice เก็บ แนวปฏิบัติที่ดีนะฮะไปใช้ในพื้นที่ ร่วมกันเรียนรู้แบบนี้ มีเครือข่ายให้กำลังใจแบบนี้ก็จะช่วยขยับไปได้ อะไรที่เริ่มเล็กแล้วยังรู้สึกว่าไม่สำเร็จเราแสดงว่าเล็กไม่พอนะครับต้องการเล็กกว่านี้นะครับอาจจะเริ่มจากการ ทำงานกับคนหนึ่งคนนะเปลี่ยนใจคนหนึ่งคนกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่ทำแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จ แบบนั้นก็ถือว่าเป็น อีกวิธีการหนึ่งนะครับในการเริ่มผลักงานชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับในการศึกษาดูงาน ยังมีอีกหลายประเด็นเลยนะครับก็จะเก็บมาไว้เล่าคราวหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ Sit and Observe ครับพบกันใหม่ ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ